หนังสือนี้มีมากมายหลายชนิด นำดวงจิตเริงรื่นชื่นสดใส ให้ความรู้สำเริงบันเทิงใจ ฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวัน มีวิชาหลายอย่างต่างจำพวก ล้วนสะดวกค้นได้ให้สุขสันต์ วิชาการสรรมาสารพัน ชั่วชีวันฉันอ่านได้ไม่เบื่อเลย พระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนจระเข้วิทยายน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง มีนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบแปด คน คำขวัญประจำโรงเรียน ขยัน สามัคคี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการ ปรีชาศรีลับขวา และท่านรองผู้อำนวยการ ภัทรานุช ศรีตาล
กับผมนายปรีชาศรีรับขวาผู้อำนวยการโรงเรียนจระเข้วิทยายน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ซึ่งในปีการการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนจระเข้วิทยายน ได้รับการสนับสนุนหนังสือพระราชนิพนธ์ ตามโครงการส่งเสริมรักการอ่าน ตามรอยพระราชจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน นักเรียนเกิดการใฝ่เรียนใฝ่รู้ รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเกิดทักษะกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยการใช้หนังสือพระราชนิพนธ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งโรงเรียนจระเข้วิทยายนได้ตระหนักและได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ พร้อมทั้งเชื่อมโยงกับโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ตามรอยพระราชจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทั้งนี้ทางหน่วยงานห้องสมุดของโรงเรียนจระเข้วิทยายน มีการจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียน เอื้อต่อการค้นคว้าหาความรู้ของผู้เรียน มีการพัฒนาระบบสารสนเทศภายในห้องสมุด ได้เป็นอย่างดีมีความต่อเนื่องมาโดยตลอด
โรงเรียนจระเข้วิทยายน ได้จัดกิจกรรม โครงการส่งเสริมการอ่าน ตามรอยพระราชจริยวัตร กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยในส่วนของกิจกรรมนะคะ มีการจัดกิจกรรมบูรณาการในแต่ละกลุ่มสาระ มีการน้อมนำพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มาบูรณาการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้เด็กนักเรียนได้เห็นถึงคุณค่าของการอ่านหนังสือ และมีการสร้างสรรค์ผลงานด้วยตัวของนักเรียนเองค่ะ
กิจกรรมส่งเสริมการอ่านแบบบูรณาการตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนจระเข้วิทยายน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านตามรอยพระจริยวัตร กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยการบูรณาการร่วมกับห้องสมุดและกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คือ หนึ่ง กิจกรรมรักการอ่าน โดยมีกิจกรรมบันทึกรักการอ่าน โดยคุณครูแนะนำหนังสือพระราชนิพนธ์ พระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมทั้งแนะนำวิธีการจดบันทึก สอง กิจกรรมเล่าเรื่องความประทับใจจากหนังสือพระราชนิพนธ์ พระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
พระราชนิพนธ์ ของพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ สยามบรมราชกุมารีนะครับ
ทรงคุณค่าในด้านประวัติศาสตร์ค่ะ
ก็ถือว่านะครับ
อยากเชิญชวนให้มาอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ เพราะว่ามีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณ
สาม กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ห้องสมุดโรงเรียนจระเข้วิทยายน ได้จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ เพื่อให้นักเรียนได้เปลี่ยนบรรยากาศการเรียนรู้นอกห้องเรียน การบูรณาการร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ คือกิจกรรมวาดภาพระบายสี พระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การบูรณาการร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ คือการแปลภาษาอังกฤษและการเขียนตัวอักษรภาษาจีน ตามหนังสือพระราชนิพนธ์ พระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
Today I have a very interesting book. Wow, which book? This book is called ประพาสอุทยาน Yeah, I read this book.
การบูรณาการร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม คือกิจกรรมการเล่าพระราชประวัติ พระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร โรงเรียนจระเข้วิทยายน